โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ 1.4 นะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับ ข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิดเพราะเหตุใดนะครับ ในข้อที่ 1 11 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 88 ทีนี้เราเน้นคำว่าตัวประกอบเฉพาะนะครับ ตัวประกอบเฉพาะเราต้องย้อนกลับไปดูหน้าที่แล้วนะครับ ว่าจำนวนเฉพาะมีเลขอะไรบ้างจำให้ได้นะครับ จำนวนเฉพาะหน้าที่แล้วนะ หลักๆเลขที่ควรจำจะมีเลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 7 11 13 ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ลองเปิดกลับมาหน้าที่ 8 นี้ดูนะหน้าที่ 9 นะครับ ดู มา เริ่มเลยนะครับ 11 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 88 หรือไม่ 11 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ถูกต้อง เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ 11 เป็นตัวประกอบของ 88 แสดงว่า 88 ต้องหารด้วย 11 ลงตัว 88 หารด้วย 11 ลงตัวถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าถูก เพราะ 11 เป็นตัวประกอบ ของ 88 แล้วก็ 11 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ข้อความนี้ก็เลยถูกต้อง ต้องเป็นทั้งสองอย่างนะครับ เป็นทั้งตัวประกอบแล้วก็เป็นจำนวนเฉพาะ โอเค ข้อที่ 1 ผ่านไปละ ข้อที่ 2 57 เป็นจำนวนเฉพาะไหม57 เป็นจำนวนเฉพาะนะครับลอง ถ้าจำไม่ได้ลองเปิดย้อนกลับไปดูหน้าที่ 9 ดูก็ได้นะครับ 57 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 57 นะแน่นอนนะครับ เลขตัวมันเองยังไงก็ต้องเป็นตัวประกอบแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้อง เพราะ คล้ายๆข้อที่แล้วนะครับ 57 เป็นตัวประกอบ ของ 57 เลข 57 เนี่ยตัวประกอบมีเลข 1 กับเลข 57 แน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกนะครับ เรามาดูข้อที่2นะครับ57เป็นตัวประกอบเฉพาะของ57ที่เรามาดูตัวประกอบก่อนนะครับตัวประกอบของ57เนี่ย มี1กับ57แน่นอน แต่เลขอื่น เรายังไม่ได้หานะครับ ทีนี้ เนื่องจาก57เนี่ยเป็นตัวประกอบเนี่ยถูกต้องแต่ว่าใช่ตัวประกอบเฉพาะไหมเราไปดูหน้าที่แล้วนะครับ มีเลข57ไม่เอ่ยสังเกตมีแค่53กับ59ไม่มี57นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะครับตอบว่าผิด เพราะ57เป็นตัวประกอบ ของ57จริง แต่57ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ไม่เป็น จำนวนเฉพาะนะครับ โอเคไหมครับ นะถ้าจำไม่ได้ลองทำไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะจำได้เอง สำหรับจำนวนเฉพาะโอเคต่อไปเลข2และเลข23เป็นตัวประกอบเฉพาะของ69หรือไม่ มาดูจำนวนเฉพาะก่อน ว่ามีเลข3กับ23หรือเปล่า สังเกตนะครับ มี3แล้วก็มี23เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนเฉพาะแน่นอน มา แต่3กับ23เป็นตัวประกอบหรือไม่ นะครับ เราลองเอามาหารดูเอา69ตั้งหารด้วย23ถ้าเราลองไปหารเนี่ยจะได้เท่ากับ3พอดี3คูณ23เป็น69แล้วก็ลองเอา69หารด้วย3ก็จะได้เลข23ซึ่งลงตัวทั้ง2อันนะครับ ถ้าหารลงตัวแสดงว่าเป็นตัวประกอบแน่นอนตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้อง เพราะ 3และ23เป็นตัวประกอบ ของ69และ3กับ23นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะ โอเคไหม เริ่มง่ายเนาะ ถ้าเราเริ่มจับทางได้นะครับ ตัวประกอบจะไม่ยากเลย แค่มันเยอะเฉยๆ เราต้องหาให้ได้ทุกตัวนะครับ ต่อไป 35 เป็นตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดของ 70 เรามาดูก่อนว่าเป็นจำนวนเฉพาะไหม 35 เนี่ย ถ้าเราเปิดไปหน้าที่ 9 จะพบว่ามันไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ เพราะ 35 เนี่ยหารด้วยเลข 5 หรือเลข 7 ได้ นะครับ ทีนี้มันเป็นตัวประกอบที่มากที่สุดหรือเปล่า 70 เนี่ย เลข 70 เนี่ย มีตัวประกอบ ลองคิดตามนะครับ ตัวประกอบของมันเนี่ย คู่แรกเลยต้องมีเลข 1 กับเลข 70 แน่นอน สังเกตเลข 70 เนี่ยต้องเป็นเลขที่ มากที่สุด ไม่ใช่เลข 35 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดทั้ง2อย่างเลย ไม่ใช่ทั้งเลข 35 แล้วก็ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะด้วยนะครับ ผิด เพราะ 35 ไม่ใช่ตัวประกอบที่มากที่สุดนะครับ ตัวประกอบที่มากที่สุด และ 35 ไม่ใช่ จำนวนเฉพาะนะครับ ผิดทั้งสองอย่างเลย โอเคนะครับ ตรงนี้ มาเรามาต่อกันที่ข้อที่ 5 เลยนะครับ จำนวนเฉพาะทุกตัวเนี่ยมีตัวประกอบ เฉพาะเพียง2ตัวคือ 1 กับตัวมันเองนะครับ หมายความว่า จำนวนเฉพาะเนี่ยประกอบด้วยตัวประกอบเฉพาะ2ตัวคือ 1 และตัวมันเอง เช่นเลข 7 ก็จะต้องมี 1 กับ 7 เท่านั้น ถูกต้องไหม 5 มี 1 กับ 5 เท่านั้น นะครับ แบบนี้ ข้อนี้ถูกหรือเปล่า ข้อนี้ถูกหรือผิด ถ้าเราดู 7 ก็มี 1 กับ 7 ก็ถูกนี่นะ 5 ก็มี 1 กับ 5 นะ ส่วนใหญ่นะครับ ตัวประกอบเฉพาะเนี่ย จะมีจำนวนเฉพาะเป็นตัวประกอบแค่2ตัวคือ 1 กับตัวมันเอง ยกเว้นนะ ยกเว้นจำไว้ ข้อนี้มันจะผิดนิดหนึ่ง ยกเว้น เลข 1ลองคิดตาม 1 มีตัวประกอบแค่ตัวเดียว แค่ เลข1นะครับ เห็นไหมมันมีแค่ตัวเดียว จะมา1 1แบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเลข1เราเขียนไปแล้วเราเขียนแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้น จะมีแค่เลข1นะครับที่มีตัวประกอบเพียงแค่1ตัวไม่ใช่2ตัวนะครับตรงนี้มันจะผิดไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ก็เติมเลยผิด เพราะ1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ โอเคครับมาดูข้อที่5เลยนะครับจำนวนเฉพาะทุกจำนวนมีตัวประกอบเฉพาะ2จำนวนคือ1กับตัวมันเอง นะ ถ้าเราอ่านเนี่ยแล้วเรางงลองดูสั้นๆจำนวนเฉพาะนะครับ มีตัวประกอบเฉพาะ2ตัวคือ1กับตัวมันเองตรงนี้ เช่น อะไรล่ะ มาดูเช่นนะครับเช่น เลข5มีตัวประกอบเฉพาะ มีตัวประกอบคือ1กับ5อันนี้เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมเลข5ถ้าเลข1อ่ะ เป็นไหมไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ1ไม่เป็นนะ1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด ข้อนี้ผิดนะครับ ผิด เพราะ เลข1เนี่ย ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะอย่าเผลอนะครับเลข1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับแต่เลข5นะเป็น โอเคนะครับ เราไปต่อกันหน้าถัดไปเลย ตัวประกอบเฉพาะของ29ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ปกติ29เนี่ย เราลองมาคิดดูว่ามีอะไรบ้าง มี1กับ29มีเลขอื่นไหมที่ หารลงตัว ลองคิดดูนะครับติ๊กตอกติ๊กตอก คิดออกไหม เลข1ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตัดเลข1ออกก็เหลือ 9 มา ต่อไปมาดูตัวประกอบเฉพาะของ 55 แล้วมาหาทุกตัวก่อนนะครับ แล้วเราลองตัดทีหลัง 55 มีอะไรบ้าง ลองจับคู่มี1 1ต้องจับคู่กับตัวมันเองก่อน 55 อะไรหารได้อีก ดูจาก 55 แล้ว น่าจะหารเลข 5 ได้นะครับ 5 คูณอะไรเป็น 55 51แล้วก็ไม่น่าจะมีเลขอื่นแล้ว เลขที่ตัดออกคือเลข 1 แล้วก็เลข 55 เนาะ ไปดูที่หน้า 9 นะครับ ว่าเลขไหนตัดได้ เพราะฉะนั้นก็จะมี 5 กับ 11 แค่ 2 ตัว ต่อไปมาดู 62 62 มีอะไรบ้าง เป็นเลขคู่อาจจะเยอะนะครับ มี 1 กับ 62 มี 2 กับ 31หมดยัง 3 ได้ไหม 3 ไม่น่าได้นะครับ 4 5 6 ไม่ได้สักอันเลยนะครับ ลองฝึกหาบ่อยๆ จะหาคล่องนะครับ เลขที่ตัดข้อนี้เลขอะไรบ้าง เลข 1 หมดยัง เลข 62 นะครับ เลขคู่ตัดให้หมดเลย ยกเว้นเลข 2 นะครับ เพราะฉะนั้นมี 2 กับ 31 แบบนี้ ต่อไปข้อ 4 76 โอ้น่าจะเยอะ มีอะไรบ้าง 1 กับ 76 2 คูณอะไรเป็น 76 ครึ่งหนึ่งของ 76 คือ 38 3 ได้ไหมเนี่ย 3 ไม่น่าจะได้นะครับ4 ล่ะ 4 ได้ 4 1 4 4 คูณ 19 เนาะลองหาดูนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เลข 5 ไม่น่าได้ เพราะว่า 76 ไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข 5 หรือเลข 0 นะครับ 6 6 6 36 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 72 ไม่น่าจะได้ เลข 7 ก็ไม่น่าได้ เพราะว่า 71 77 เลข 8 ก็ไม่ได้ เลข 9 ไม่ได้นะเอาแค่เลข 9 ก็พอ เพราะฉะนั้นเลขที่โดนตัดออก 1 4 3 8 76 นะครับ ตัดเลขคู่ให้หมดให้เหลือแต่เลข 2ไปดูหน้า 9 ประกอบกันนะครับนะจะเหลือ 2 กับ 19 นะครับ ไว้ 100โอ้โห100 นี่เยอะมาก มีอะไรบ้าง มี 1 กับ 100ขอเขียนห่างๆเลย 2 ได้แน่นอน 2 คูณอะไรเป็น 100 2 คูณ 50 3 ไม่น่าได้ 4 คูณ 25 เนาะ 5 คูณอะไรเป็น 100 5คูณ20 6คูณอะไรเป็น100ไม่มี7ก็ไม่ได้8 8ได้ไหม8อะไรเป็น100 8 12เป็น96ไม่น่าจะได้นะครับ9ไม่มี10โอเคหมดละเพราะ10 10เป็น100นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดเลขเลย1 4 10ก็ตัด20 25 50 100ก็จะเหลืออยู่2เลขก็คือเลข2กับเลข5เป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับ เป็นไงยากไหมเอ่ย ต่อไปนะครับ ช่วงสุดท้ายละเติมคำตอบข้อละ2จำนวนนะครับเติมแค่2จำนวนจำนวนนับที่มี2และ3เป็นตัวประกอบเฉพาะเช่น ก็คือ เลขอะไร นะครับ หาร ได้ ทั้ง เลข2และ3นะต้องหารทั้ง2ตัวได้มันก็จะมีทริคง่ายๆอยู่นะครับ เลขอะไรเอ่ยที่หารได้ทั้ง2ตัวนี้ให้เราเอา2เลขเนี้ย มาคูณกัน แล้วก็ท่องสูตรคูณนะครับ คูณกัน แล้วก็ท่องสูตรคูณแม่นั้น สูตรคูณแม่นั้น อันนี้คือทริคนะครับ เลขอะไรล่ะที่หารด้วย2และ3ได้ ก็เอา2คูณ3กลายเป็น6นะครับสมมุติได้เลข6เนาะให้เราท่องสูตรคูณแม่6 6 1 6 6 2 12เห็นไหมเราได้ทั้ง2ตัวละ เลข6หาร3ได้ เลข6หาร2ได้ และเลข12หารด้วย3ได้ และเลข12หารด้วย2ได้นะครับ ในวงเล็บมันคือพระ การท่องแม่6เนี่ยก็คือพหุคูณ ของ6นะครับ นะแม่สูตรคูณก็คือพหุคูณนะครับ ทีนี้มาดูข้อ2ใช้หลักการเดียวกันเลย เอา3กับ5มาคูณกันเป็น15ให้เราท่องแม่15 15 1เป็น15 15 2เท่าไหร่30นะครับง่ายๆแค่นี้เลยก็คือพหุคูณของ15นั่นเอง ต่อไป7คูณ5 7 5 3 5ก็มี35 3 5 1 3 5 3 5 2เป็น70นะครับ เราจะใช้วิธีนี้ได้นะครับก็ต่อเมื่อมันเป็นตัวประกอบเฉพาะเท่านั้นนะครับเนี่ย นะถ้าเป็นตัวประกอบเฉพาะเราสามารถเอาเลขมาคูณกันได้เลยนะครับ โอเคนะ ต่อไปถ้าเลข3ตัวล่ะ เราก็เอามาคูณกัน3ตัวเลย2คูณ5แล้วก็คูณ7 2คูณ5เป็น10 10คูณ7เป็น70ก็คือท่องแม่70ก็มี70 70คูณ2ก็เป็น140นะเติมคำตอบแค่2ตัวพอ มาดูข้อสุดท้ายนะครับ2คูณ3เป็น6 6คูณ11เป็น66ก็ท่องแม่66 66 1เป็น66 66 2เป็น132โอเคไหมครับสำหรับวันนี้นะครับตัวประกอบเฉพาะก็ลองดูหน้า9ประกอบนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆก็จะจำตัวประกอบเฉพาะได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ